ยวฟรีกินฟรีระหว่างรอต่อเครื่องที่กวางโจว โดยสายการบินที่โบใช้บริการก็คือ China Southern ซึ่งวิธีการจองก็ไม่ยากค่ะ ขอให้เพื่อนๆอยู่ในเงื่อนไขตามที่สายการบินกำหนด ก็สามารถไปยื่นพาสปอร์ตและ boarding pass ของ flight ถัดไปที่ transit tour counter ได้เลย หลังจากนั้นก็จะมีเจ้าหน้าที่พาเราไปขึ้นรถ แล้วในรถเนี่ยก็จะมีไกด์ประจำรถอยู่หนึ่งคน โดยจุดหลักๆที่เราจะไปทัวร์กันก็จะมีเขตเมืองใหม่เมืองเก่าแล้วก็สวนสาธารณะ แต่จุดที่โบชอบที่สุดก็คือคฤหาสน์ของตระกูลเฉิน ดูสิพี่บูมก็ยังชอบเลย คือจะบอกว่างานเขาเนี่ยละเอียดแล้วก็ปราณีตมากๆ ยิ่งดูก็ยิ่งเพลินนะคะ ดูเท่าไหร่ก็ไม่พอ แต่ถ้าเราไม่ได้มากับทัวร์เนี่ยจะมีค่าเข้าคนละสิบหยวนนะทุกคน ส่วนสถานที่ต่อไปนะคะก็คือสวนสาธารณะเย่ชิว ซึ่งตอนนี้ทุกคนกำลังแชร์เทคนิคในการเดินขึ้นเขาอยู่ทุกคน ดูแต่ละคนเทคนิคไม่แพ้กันเลยจริงๆ ซึ่งจริงๆแล้วบนนี้จะมีอนุสาวรีย์แพะห้าตัวนะคะ เป็นตำนานของกวางโจวเขาเลย แต่ด้วยความที่เราทั้งเหนื่อยและง่วงนะคะ เราก็เลยไม่ได้เดินขึ้นไปข้างบน แต่มากินไอติมแพะกันแทน และพอเราเที่ยวกันจนเสร็จแล้วนะคะ ทางรถเนี่ยก็จะพาเรามากินข้าว ส่วนใครที่จำเป็นจะต้องกินอาหารเฉพาะก็ไม่ต้องกังวลไปนะคะ เพราะว่าตอนที่โบนั่งรถมาเนี่ย ทางไกด์เขาก็จะถามค่ะว่ามีใครเป็นมุสลิมอิสลามมังสวิรัติหรือว่าแพ้อาหารอะไรหรือเปล่า ทางไกด์เนี่ยเขาก็จะแจ้งกับทางร้านอาหารค่ะ เพื่อให้เตรียมอาหารเฉพาะให้กับเราไว้ก่อน และหลังจากกินข้าวกันเสร็จแล้วนะคะ ก็เป็นอันจบทัวร์ทางรถก็จะพาเรากลับไปส่งสนามบิน โบจะบอกว่าตั๋วราคา เก้าพัน ให้ขนาดนี้คือคุ้มมากๆ นี่ยังไม่รวมโรงแรมตอนต่อเครื่องขากลับอีกนะ ถ้าใครอยากเห็นว่าเป็นยังไงก็กดติดตามไว้เลย